ในท้องทะเลอันไกลโพ้น มีราชาแห่งท้องทะเลนามว่าไททันปกครองอาณาจักรเงือกอยู่ด้วยความสุขสงบ คิงไททันมีลูกสาวทั้งหมดเจ็ดคน นางเงือกทุกคนสามารถว่ายขึ้นไปบนผิวน้ำได้หลังจากอายุสิบห้าปี แต่นางเงือกน้อยคนสุดท้องนั้นยังเด็กเกินไปเธอจึงเฝ้ารอคอยโดยฟังเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์จากปากของเหล่าพี่ๆที่ได้ประสบพบเจอ บอกเล่าความน่าอัศจรรย์ของโลกที่อยู่ด้านบน นางเงือกน้อยชอบใช้เวลาส่วนใหญ่ว่ายน้ำไปยังซากเรือที่จมลงสู่ก้นทะเล เรือที่เก็บสมบัติต่างๆจากเบื้องบนของใช้ที่เธอไม่เคยเห็นกลายเป็นของสะสมสุดโปรดนางเงือกน้อยมักจะเล่นของเหล่านั้นไปพร้อมๆกับการร้องเพลงโดยมีฝูงปลารายล้อมเป็นเพื่อนเสียงอันก้องกังวานของเงือกน้อยขึ้นชื่อว่าไพเราะที่สุดในท้องทะเล ในที่สุดเมื่อถึงเวลาที่เงือกน้อยอายุครบสิบห้าปีเธอก็รีบว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำภาพที่เห็นคือเรือลำใหญ่บนเรือบรรเลงดนตรีไพเราะกะลาสีกำลังเต้นรำอยู่บนดาดฟ้า เธอเห็นชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งที่ดูเหมือนทุกคนบนเรือต่างให้ความสนใจและเคารพยำเกรง เขาต้องเป็นเจ้าชายแน่ๆนางเงือกน้อยคิดและรู้สึกประทับใจชายหนุ่มคนนั้นทันที นางเงือกน้อยเพลิดเพลินกับภาพตรงหน้าได้เพียงไม่นานก็เกิดพายุโหมกระหน่ำ ลูกเรือทุกคนพยายามคุมใบเรือและพวงมาลัยเรือเอาไว้เพื่อต้านแรงลมนั้น แต่คลื่นโหมแรงน่ากลัวจนในที่สุดเรือก็พลิกคว่ำ ร่างของชายหนุ่มรูปงามคนนั้นกระเด็นตกเรือในทันทีเงือกน้อยตกใจมากเธอรู้ดีว่ามนุษย์ไม่สามารถอยู่ใต้น้ำได้นานจึงรีบพุ่งตัวดำดิ่งลงไปอย่างรวดเร็วแล้วคว้าคอเสื้อของชายคนนั้นเอาไว้ก่อนที่จะว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำให้เร็วที่สุดทั้งสองลอยคออยู่ในน้ำกระทั่งพายุสงบ ในตอนเช้า นางเงือกน้อยมองเห็นหาดทราย เธอพยายามพาร่างที่นิ่งของเจ้าชายขึ้นฝั่ง และจ้องมองใบหน้าอันหล่อเหลานั้นพลางรำพึงว่าเขาตายแล้วเหรอเธอเริ่มร้องเพลงเศร้าแต่ทันใดนั้นเจ้าชายก็เริ่มขยับตัวโอ้คุณเป็นยังไงบ้างเงือกน้อยถามพร้อมแตะหน้าผากของเขา ในตอนนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงผู้คนมากมายกำลังตรงมาเธอจึงรีบว่ายน้ำไปหลบอยู่ตรงโขดหินมองดูเจ้าชายถูกผู้คนทำการช่วยเหลือโดยที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าใครทำให้เขารอดชีวิตมาได้ เงือกน้อยกลับไปยังท้องทะเล เมินเฉยต่อเหล่าพี่ๆอยากรู้ว่าการเดินทางไปโลกเหนือน้ำของเธอเป็นยังไงบ้างเธอนิ่งเงียบรู้สึกเศร้าหมอง เพราะตกหลุมรักเจ้าชายเข้าและแล้วเธอก็นึกถึงเรื่องราวของแม่มดแห่งท้องทะเลผู้ที่สามารถดลบันดาลอะไรก็ได้ เงือกน้อยไม่นึกกลัวเลยสักนิดเธอรีบไปหาแม่มดในทันที เมื่อพบกับแม่มดเงือกน้อยได้บอกไปว่าเธอต้องการจะมีขาแบบมนุษย์เพื่อที่จะได้อยู่กับเจ้าชาย ไม่มีปัญหาที่รักเรื่องง่ายๆแม่มดบอกแต่ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนฉันขอแลกเสียงของเธอกับขาคู่นี้นางเงือกน้อยตกใจ เสียงของเธอคือสิ่งมีค่าที่ทำให้ใครๆต่างหลงรักเธอไม่จำเป็นต้องใช้มันนี่สาวน้อยเธอทั้งสวยน่ารัก ทำให้เจ้าชายหลงรักได้ไม่ยากอยู่แล้วแม่มดพูดต่อแต่มีข้อแม้นะถ้าเจ้าชายแต่งงานกับคนอื่นไปละก็วันรุ่งขึ้นเธอก็จะตายและเสียงของเธอจะอยู่กับฉันไปตลอดกาล แต่ใครจะรู้เขาอาจจะเลือกเธอก็ได้เงือกน้อยครุ่นคิดว่ายังไงฉันไม่มีเวลาทั้งวันนะในที่สุดนางเงือกน้อยก็ตอบตกลงแม่มดจึงไร่มนทันทีเธอรู้สึกเหมือนถูกหมุนเหวี่ยงและเมื่อลืมตาตื่นขึ้นเธอก็อยู่บนชายหาดที่เคยช่วยเจ้าชายเอาไว้และที่น่าตกใจคือความฝันของเธอเป็นจริงแล้วหางของเธอหายไปเธอมีขา คุณผู้หญิงคุณมีปัญหาหรือเปล่าไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเจ้าชายที่เอ่ยประโยคนี้ นางเงือกน้อยพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดออกจากปากของเธอ พูดไม่ได้เหรอเขาถามนางเงือกน้อยส่ายหัวโอ้งั้นผมจะพาไปที่ปราสาทคุณสามารถล้างเนื้อล้างตัวที่นั่นและหาเสื้อผ้าแห้งๆมาใส่ได้ นางเงือกน้อยมีความสุขมากที่ได้อยู่กับเจ้าชายคืนนั้นเจ้าชายพาเธอชมรอบๆปราสาทเล่าเรื่องราวต่างๆให้เธอฟังแม้จะไม่ได้ใช้เสียงพูดคุยกัน แต่เจ้าชายทราบดีว่าเธอเข้าใจทุกอย่างที่เขาพูด เจ้าชายรู้สึกดีที่มีนางเงือกน้อยเคียงข้างแต่ก็อดนึกถึงเจ้าของเสียงอันไพเราะที่ช่วยชีวิตเขาตอนเรือล่มไม่ได้ เจ้าชายมั่นใจว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างเขาตอนนี้ไม่ใช่เธอคอนอนั้นขนาดพูดยังทำไม่ได้นับประสาอะไรกับร้องเพลง วันรุ่งขึ้นเงือกน้อยไปที่ทะเลและได้พบกับเหล่าพี่สาวของเธอที่มาพบยังผืนน้ำด้วยความเป็นห่วง นางเงือกน้อยเล่าเรื่องราวให้กับพี่สาวของพวกเธอได้ฟังเหล่าพี่ๆบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงและให้เธอกลับขึ้นฝั่งไปแล้วค่อยมาพบเจอกันใหม่ ในวันต่อมาเมื่อนางเงือกน้อยมาเจอกับพี่ๆอีกครั้งเธอพบว่าผมอันยาวสลวยของพี่ๆนั้นหายไปเพราะพวกเธอได้ตัดมันทั้งหมดออกมามอบให้แม่มดทะเลเพื่อแลกกับมีด แม่มดมอบมีดนั้นเพื่อให้นางเงือกน้อยไปปลิดชีพเจ้าหญิงเพื่อที่งานแต่งงานจะได้ไม่เกิดขึ้นไม่ต้องตาย และสามารถกลับไปเป็นนางเงือกได้อีกครั้ง นางเงือกน้อยรับมีดมาเพราะรู้ถึงความหวังดีของพี่ๆแต่เธอตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่ทำร้ายเจ้าหญิงองค์นั้น เหล่าพี่สาวนางเงือกกลับไปยังวังใต้ทะเลและพบกับพ่อซึ่งกำลังโกรธเกรี้ยวซักถามว่าพวกเธอไปไหนมา และน้องสาวคนสุดท้องหายไปไหน เหล่าพี่สาวเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ราชาฟังเมื่อราชาไททันขึ้นไปยังผิวน้ำและเห็นเรือซึ่งจัดพิธีแต่งงานจึงรู้ได้ทันทีว่านางเงือกน้อยไม่ได้ลงมือ ราชาไททันจึงไปหาแม่มดทะเล แม่มดใจร้ายหัวเราะขึ้น บอกว่าวิธีเดียวที่จะช่วยลูกสาวของเขาได้ก็คือมอบคทาของราชาให้กับนางราชาไททันไม่มีทางเลือกจึงจำเป็นต้องมอบคทาให้ แม่มดหัวเราะอย่างบ้าคลั่งกับชัยชนะของตัวเองและรีบขึ้นไปยังผิวน้ำเพื่อดูงานแต่งงานนั้น นางแปลงร่างเป็นอสุรกายคล้ายปลาหมึกตัวใหญ่น่ากลัว นางเงือกน้อยเห็นดังนั้นจึงรู้ทันทีว่าต้องปกป้องทั้งเจ้าชายและว่าที่เจ้าสาวของเขา เธอหยิบมีดเล่มนั้นของแม่มดขึ้นมาทว่าแม่มดก็ใช้หนวดปลาหมึกคว้าเธอเอาไว้เหวี่ยงไปมา และในที่สุดก็เหวี่ยงไปถูกอกของแม่มดเองมีดเล่มนั้นถูกปักกลางอกความเจ็บปวดทำให้แม่มดปล่อยนางเงือกน้อยให้เป็นอิสระและเจ้าชายก็ยิงธนูไปยังอสุรกายตนนั้น แม่มดจมลงสู่ผืนน้ำและเสียงของเงือกน้อยก็กลับมาหาเธออีกครั้ง เจ้าหญิงผู้เป็นว่าที่เจ้าสาวตะโกนออกมาด้วยความโกรธและตกใจว่า อาณาจักรนี้มันช่างป่าเถื่อนเจ้าชายจะไม่มีวันได้แต่งงานกับคนที่เหมาะสมหรอกเสียงที่ออกมานั้นไม่ใช่เสียงที่เจ้าชายเคยได้ยินเขารู้ทันทีว่าเขาเข้าใจผิด จากนั้นเงือกน้อยก็เริ่มร้องเพลงและเจ้าชายก็รู้ทันทีว่านี่แหละคือคนที่เขาตกหลุมรักจริงๆคทากลับมาอยู่ในมือของราชาไซทันและเขาก็เห็นดีเห็นงามว่าเจ้าชายรูปงามคนนี้สามารถปกป้องลูกสาวของเขาได้ จึงส่งนางเงือกน้อยกลับขึ้นเรือผมนึกแล้วว่าเป็นคุณมาตลอดแต่งงานกับผมนะ นางเงือกน้อยพยักหน้าตอบรับด้วยความปีติ งานแต่งงานบนเรือถูกจัดขึ้นอีกครั้งท่ามกลางความยินดีของทั้งคนและเหล่าเงือก จากนั้นเจ้าชายและนางเงือกน้อยก็ได้ครองรักกันอย่างมีความสุขสืบไป